สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนคุณครูแป๋มนะคะ หน่วยรักการอ่าน ก่อนที่จะไปชมเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ การประสมสระอา
กอไก่
อ่ากอไก่กอไก่ผสมสระอาเป็น
อากา
อ่าเลื่อนต่อไปค่ะ อ่าเลื่อนต่อไปเป็นตัวอะไรคะ
กอไก่
ตัวอะไรคะ
ขอไข่
ขอไข่ขอไข่ผสมสระอาเป็น
อากา
ขออา ขออาขาต่อไปค่ะ เลื่อนไปค่ะ ตัวอะไรคะ
ตอเต่า
อ่าตอเต่าตอเต่าผสมสระอาเป็น
อาตา
ตออาตา ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรคะ
มอมา
มอม้า มอม้าผสมสระอาเป็น
มออามา
มออามา การประสมสระอะ อ่า อันนี้คือสระอะใช่ไหมคะ อ่า พยัญชนะคืออะไรคะ ตัวอะไร กอไก่ กอไก่ผสมสระอะเป็น พูดดังๆค่ะ
กอ
กออะกะ อ่า โอเค ตัวต่อไปค่ะ อ่า ตัวต่อไปเป็นอะไรคะ พยัญชนะอะไร ขอไข่ ขอไข่ผสมสระอะเป็น ขออะ ขออะค่ะ อ่ะ ออกเสียงดัง
ขออาค่ะ
ๆ โอเคค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปเป็นอะไรคะ อ่า ตัวอะไรคะ
วัว
อ่า คอควายนะคะ อ่า คออะ อ่า คอควายผสมสระอะเป็น คออะคะ คออะคะ อ่า พูดค่ะ คออะคะ อ่า พร้อมกันดังๆ หนึ่ง สอง สาม คอ อ่า คออะคะนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ
จอจาจอจาจา
อ่า จอจานใช่ไหมคะ พยัญชนะคือจอจาน จอจานผสมสระอะเป็น จออะ
จา
อ่า ดังๆค่ะ
จอ อาจะ
การผสมสระอี อี อ่าพยัญชนะคืออะไรคะตัวแรก
ไก่
ไหนกอไก่อ่าน อ่ากอไก่ผสมสระอีเป็น
กออี
อ่ากออีกีตัวต่อไปค่ะ เลื่อนไปค่ะ อ่าเลื่อนไปตัวพยัญชนะตัวต่อไปคืออะไรคะ
ขอ
ขอไข่อ่าขอไข่ผสมสระอีเป็น
ขออีกที
อ่าขออีขีดตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคืออะไรคะ
ก็ควายไม่สนใจอีก
อ่าคอควายผสมสระอีเป็นคออีคิ
คอ อี
คออีคินะคะ อ่าตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย อ่าตัวอะไรคะ
จอจาน
จอจานอิ่มได้ยังลูก อุ่มได้ยัง อ้าว มาบัดนี้อ่าจอจานผสมสระอีเป็น
จออีจี
จออี การผสมสระอี สระอี อ่ะต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวแรกคืออะไรคะ กอไก่กอไก่ผสมสระอีเป็นกออี
อี
กออีกีดอ่ะตัวต่อไปค่ะ เลื่อนไปค่ะ อ่าพยัญชนะตัวต่อไปเป็นอะไรคะ ขอไข่ อ่าขอไข่ผสมสระอีเป็นขออี ขออีขีต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปค่ะเป็น มอม้าใช่ไหมคะ อ่าผสมคำค่ะมอ มออีมีอ่าพยัญชนะตัวต่อไปเป็นอะไรคะ สอเสือ อ่าสอเสือผสมสระอีเป็น
สออีสี
อ่าสออีสี โอเคค่ะ การผสมคำของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ห้องเรียนครูแป๋มขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย